สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้มาฟังนิทานพื้นบ้านไทยเรานะคะ เรื่องจันทโครพ เจ้าชายจันทโครพแห่งเมืองพาราณสี เมื่อเขาเติบโตเป็นหนุ่ม ได้ออกแสวงหาอาจารย์เพื่อร่ำเรียนวิชา แล้วได้เจอกับพระฤาษี ได้ร่ำเรียนวิชาจากท่านจนสำเร็จ จากนั้นจึงได้เดินทางกลับบ้านเมืองของตน แต่ก่อนที่จะออกเดินทาง ฤาษีได้มอบผอบแก้วให้ แล้วสั่งกำชับว่าห้ามเปิดจนกว่าจะถึงบ้านเมือง แต่จันทโครพได้เสียสัตย์ แอบเปิดผอบนั้นเสียก่อน ซึ่งในผอบมีนางโมรา ได้ปรากฏตัวออกมา จันทโครพก็ได้พานางโมราเดินทางต่อไป แต่ระหว่างทางได้พบกับโจรป่า ซึ่งเห็นนางโมราเข้าจึงคิดแย่งชิง จันทโครพก็ถูกโจรป่าฆ่าตาย นางโมราเห็นจันทโครพตายก็ย่อมไม่ได้ตำแหน่งอัครมเหสี นางจึงตัดสินใจไปอยู่กับโจรป่า เพราะจันทโครพสัญญาว่าจะมอบตำแหน่งอัครมเหสีให้นาง แต่จันทโครพยังไม่ถึงความตาย พระอินทร์จึงมาชุบชีวิตให้ แล้วบอกว่าเนื้อคู่ที่แท้จริงอยู่ทางทิศเหนือ แล้วพระอินทร์ก็สาปนางโมราให้เป็นชะนี เจ้าโจรป่าคิดว่าวันหนึ่งถ้านางโมราได้เจอคนอื่นที่ดีกว่าตน จะต้องทิ้งตนไปแน่ เพราะขนาดจันทโครพผู้เป็นถึงองค์ชาย นางยังทิ้งได้ ดังนั้นโจรป่าจึงหนีไป นางโมราจึงออกตามหาโจรป่า เมื่อจันทโครพได้เดินทางไปที่พระอินทร์บอก ก็พบถ้ำหนึ่งที่มียักษ์คอยเฝ้าอยู่ จันทโครพจึงคิดว่าในถ้ำนั้นมีเนื้อคู่ของตนอยู่แน่ๆ จันทโครพจึงฆ่ายักษ์ตนนั้น แล้วเดินเข้าไป ก็พบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางมุจริน จึงอยู่กินกัน แล้วจันทโครพก็คิดถึงพ่อแม่ จึงพานางมุจรินหนี ซึ่งขณะนั้น นางมุจรินท้องอ่อนๆ แล้วเดินไปสักพักก็เริ่มที่จะเหนื่อยแล้วเผลอหลับไปทั้งคู่ นางยักษ์จึงนำตัวนางมุจรินไปฟาดกับต้นไม้ แล้วเหวี่ยงไปสุดแรง จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นนางมุจรินไปนอนข้างจันทโครพ เมื่อจันทโครพเดินทางมาถึงเมืองก็ขอนอนพักผ่อน แล้วพอตอนกลางคืนนางยักษ์ก็ออกไปกินวัวของชาวบ้าน โดยหารู้ไม่ว่าเจ้าของวัวดูอยู่ เจ้าของวัวจึงไปบอกพระราชา นางยักษ์ได้นำเสื้อผ้าที่เลอะเลือดไปซ่อนไว้ แต่ตอนดึกนั้น ซึ่งดึกมากๆแล้ว แล้วจึงพูดกันว่าพรุ่งนี้เช้าเมื่อจันทโครพได้ตื่นขึ้น และได้ปลุกนางมุจลินตัวปลอมโดยไม่บอกเรื่องคดีแปลกประหลาด แต่นางยักษ์ไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลย จึงแกล้งบอกกับจันทโครพว่าไม่สบาย จันทโครพออกมาเฝ้าคนเดียว แล้วพระโหราธิบดีก็ตรวจดูดวงให้จันทโครพ แล้วบอกว่าพรุ่งนี้ให้จันทโครพพานางมุจรินมาด้วย พอวันรุ่งขึ้น พระโหราธิบดีถามนางมุจรินเกี่ยวกับเวลาที่เกิด แต่นางยักษ์ไม่รู้จึงบอกวันผิดๆไป พระโหราธิบดีจึงบอกว่า บัดนี้ความจริงเปิดเผยแล้ว เจ้าไม่ใช่คน แต่เจ้าเป็นนางยักษ์ นางยักษ์หน้าถอดสี จันทโครพเมื่อรู้ว่าเป็นตัวปลอมจึงฆ่านางยักษ์ตายและออกตามหานางมุจรินจนพบ ซึ่งนางมุจรินโชคดีมากๆที่รอดตายมาได้ และเมื่อนั้นนางมุจรินก็ได้คลอดบุตรชายออกมาชื่อจันทวงศ์ และแล้วสามคนพ่อแม่ลูกก็พากันเดินทางกลับเมืองพาราณสีเข้าเฝ้า สมเด็จพ่อและสมเด็จแม่ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข